5 Minute Podcast brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
สวัสดีครับ 5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสร้างช่วงเวลาดีๆใน 5 นาทีกับการหาไอเดีย ในการเริ่มธุรกิจใหม่ โดยเชื่อมโยงกับธุรกิจเดิมนะครับ คำถามวันนี้ก็คือว่า ผมมีการเชื่อมโยงไอเดียไปทำธุรกิจใหม่ยังไงนะครับ อย่างตอนที่ เชื่อม Mission to the Moon นะฮะ กับธุรกิจอื่นๆที่ผมทำเช่นศรีจันทร์อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ อยากรู้ว่าจะวิเคราะห์หรือว่าคิดการเชื่อมโยงต่างๆเหล่านี้อย่างไรนะฮะผมคิดว่า พื้นฐานของการมองว่าเราจะขยายธุรกิจได้ยังไงจากธุรกิจเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับอันดับที่1ก็คือต้องดูว่าทรัพยากรที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เขาเป็นภาษาสตาร์ทอัพเขาเรียกว่า unfair advantage ไหมก็คือสิ่งนี้ เราทำได้ดีกว่าเก่งกว่าถูกกว่าคนอื่น นะครับ unfair advantage มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะฮะมันอาจจะเป็น องค์ความรู้ที่เรามีอยู่ในองค์กรก็ได้มันอาจจะเป็นที่ดินที่เรามีอยู่ก็ได้เผอิญว่าที่ดินถนนตัดผ่านพอดีอันนี้ก็เป็น unfair advantage ได้เหมือนกันในความคิดผมนะฮะ มันอาจจะเป็น สิทธิบัตร ที่เรามีอยู่นะฮะมันอาจจะเป็นความสามารถในการต่อยอดหรือแม้แต่กระทั่งความต้องการของตลาดในช่วงนั้นๆที่อยู่ดีๆคือมันเป็นของที่เรามีอยู่แล้วนะฮะก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้มีความต้องการมากนักนะครับเราก็ทำขายของเราไปแต่อยู่ดีๆปุ๊บเนี่ยเทรนด์มันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเรากระโดดเข้าไปทำพวกนี้เนี่ย ทันหรือเปล่าผมยกตัวอย่างนะฮะตัวอย่างที่ผมฟังมานึงแล้วผมชอบมากก็คือว่า โรงงาน TUF นะฮะที่ทำ ปลากระป๋องนะฮะอันนี้ผมอ่านมาจากหนังสือพี่ตุ้มนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ คือเวลาเขาปลามา สิ่งที่เขาต้องไม่สามารถใส่เข้าไปในกระป๋องได้ก็คือพวกตามันอะไรพวกนี้นะฮะเครื่องในอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสมัยก่อนเขาก็ต้องหากระบวนการในการทิ้งอะไรเป็น มีภาระต้องมีวิธีทิ้ง ลำบากเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไร ต่างๆนานาก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นต้นทุน แต่ว่า เขาก็มานั่งคิดไปคิดมาว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะทำไปทำมาเขาเอาอย่างนี้นะฮะ ไอ้ของที่มันเคยเป็นของที่ทิ้งเนี่ย สิ่งหนึ่งที่พวกนี้มีอย่างเช่น ตาของปลาเนี่ยมีคือคอลลาเจน เขาทำโรงงานสกัดคอลลาเจนซึ่งเอาไปใช้ในพวกเครื่องสำอางอาหารเสริม ปรากฏว่า ตอนนี้กลายเป็นว่าไอ้นี่ทำกำไรได้ดีกว่าตัวปลากระป๋องอีกครับเพราะว่ามันเป็นของที่ ปลายทาง value มันสูงกว่า นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจน ตอนแรกเราจะมองไม่เห็นเรื่องนี้เลยก็ได้นะครับ T-Wave เองเขาก็ทิ้งของพวกนี้มาตลอดนะจนในวันหนึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ย มันมี value มาก็เลยเอาไป ทำแล้วก็ปรากฏว่า มี value จริงๆ จนตอนนี้กลายเป็นว่าผมทราบข่าวมาว่า ตอนนี้กลายเป็นเหมือนว่า ไม่มีของที่เคยเป็นของทิ้งเนี่ยพอไหมด้วยซ้ำนะก็คือ มัน demand มันสูงเกินไปกว่าธุรกิจเดิมที่เขาทำเป็นหลักอีกนะ อย่างเงี้ยก็เป็นการต่อยอดลักษณะหนึ่งผมคิดว่าเราก็ต้องคิดว่าเรามีอะไร เรามองธุรกิจเราลงไปลึกๆเยอะๆเนี่ย เราจะเริ่มมองเห็น สิ่งที่มันซ่อนอยู่มากมาย นะครับ อย่างตอนนี้ก็มีคนถามว่าอย่างศรีจันทร์เนี่ยผมอยากต่อยอดไปทำอะไร ผมก็บอกว่า health and beauty and perhaps food ด้วยซ้ำเนี่ยนะเราสามารถทำได้เพราะเรารู้สึกว่า เราเชื่อมโยงกับความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คน เราไม่ได้ทำเครื่องสำอางให้คนทาหน้าเราสวยอย่างเดียวแต่ว่า เราอยากให้เขามีความสุขกับชีวิตที่เขามีสุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีมาจากอะไร สุขภาพที่ดีมาจากการกินดี การมี การเสริมอาหารที่เหมาะสม นะครับหรือแม้การใช้ชีวิตที่ดีไลฟ์สไตล์ที่ดีด้วยซ้ำสุขภาพมันเกี่ยวข้องกับหลาย ๆ อย่าง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรามองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะ สร้างงานต่อยอดได้นะครับหรือว่าอย่าง Mission to the Moon เองเนี่ยเป็น Content Creator เป็น Publisher เนี่ยคำถามคือทำอะไรต่อได้บ้างทำได้เยอะมากเลยฮะ ทำในเชิงของการ สอนก็ได้นะครับทำเป็น corporate training academy ก็ยังได้ คือมันมีวิธีการเยอะแยะเลยที่เราสามารถที่จะต่อยอดทำพวกนี้ไปได้ เพราะเราคลุกคลีอยู่กับคอนเทนต์เราคลุกคลีอยู่กับ เรื่อง skill เรื่องการพัฒนาตัวเองอยู่แล้วเนี่ย เราไปสามารถไปต่อยอดในการสอนคนอื่นต่อได้ไหมพวกนี้ก็เป็นธุรกิจต่อได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามองหาพวกนี้ดูแล้วก็เชื่อมโยงฮะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราขาดถ้าเราขาดอะไรใครใครมี ยุคนี้เป็นยุคของการ collaboration มีอะไรต้องทำร่วมกับผู้อื่นนะครับ แล้วมันจะเกิดของใหม่ๆเจ๋งๆขึ้นมานะครับ ก็หวังว่าจะได้ไอเดียนะครับในการ หาไอเดียในการทำธุรกิจใหม่ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes goodtime นะครับ สวัสดีครับ
5 Minute Podcast Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง